สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดทุกคนทุกคนจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเจสีตอนเช้าๆพี่น้องค่ะ ตอนนี้สิไปสู่ เจอมราเพิ่นพาไปวัดพี่น้องชวนกันไปวัดตั้งแต่เมื่อวานแหละ ไปสูตรรดน้ำค่ะ ของที่เตรียมก็คือ ใบคันทรส คิมินแล้วก็ หมักสมปอยนะพี่น้อง ก็ใส่น้ำน้ำก็ไปเอาอยู่ทางหน้าพอละค่ะแล้วก็ลงไปอัน เอาเทียนหอบหัวคาคิงอยู่ เพื่อนหญิงเจี๊ยบค่ะแต่ว่าหญิงเจี๊ยบ โทรไปถามแล้ว ยังท้องเสียอยู่นางบอก คือสิบได้ไปค่ะ ไปสลองอัน สี่หมื่นซับเจอำมาลากันจังนางสิได้ไปหรือบ่นะคะนางเฒ่า ถ้าท้องเสียอยู่จังสันแล้วก็คือสิบ่ได้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็สิบเจ็ดโมงแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย ขณะนี้เวลา เจ็ด นาฬิกาเก้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวติดตามไปบ้านเจอำมาลานำกันค่ะพี่น้องค่ะ ลงไปซื้อเทียนอยู่ เพื่อนยิงเถากันค่ะ ไปค่ะไปบ้านอำมาลากันค่ะ เลยบ้านยิงเจี๊ยบลงมาแล้วค่ะพี่น้องสองขอบทางเขาเจ้าดำนา เสร็จแล้ว สายเดียวค่ะไปสู้เจอำมาลากัน ใจเออ ลมหนาวพัดมาหอมกิ่งไม้ ใจกัน สาวแขวงบัวพัน โอ้ยหนทาง ผู้ เฮ็ดอิหยังอยู่ค่ะ แล้วแล้วบ่น้อ นางงามโลก ที่บ้านเจอมราแล้วค่ะ นางเฮ็ดอิหยังอยู่กับสาววันค่ะ <laughs>
ต้นแล้วก็ ต้นโอ้ยแล้วก็น้ำแดงเด้อไปอย่าลืมน้ำแดงเก้าขวด เออ
มึงจมอย่างโยมึงแล้วหรอบ่เดี๋ยวนี้นะ
ว่าเปิดมาเลย
ยังยังยังมึงมาซอยกู
คือยังใส่ชุด ยังใส่ชุดนอนอยู่ซอยเนาะได
เออมาเลยกินข้าว
หน้ากระทำไม่ลากชิลากหมูฉันก็ไปลากซ้ำ
บ่ใส่หอยมันบ่ใส่ทุนนอน
บ่นางอำลา
เฮ้ยไปเพ้นเอาเข่าไปน้ำโย
อ้าว
เอาไป
คันว่าเจ้าสิไปเพ้นเจ้าก็ถือข้าวเหรอพี่นะ
แล้วมันจกทุติบเลย
อาโก
หนึ่งไม้ตัวท่าก็เจ็ดโมงหรือเก้าโมงครึ่งอย่างไปยานาง
แล้วสิไปเพ้นเลย
บ่เข่าบ่ได้บ่
อ้าวเฮ็ดได้สิไปเพ้นแล้วเนี่ยพ่อเพิ่นสิกินข้าวกับอิหยัง
เอาเข้าไปจากซองติ๊บก็ได้มาเอาหน่อยหนึ่ง
มานึ่งมานึ่งซะ
เดี๋ยวหนึ่งบ้าบอกกับปลาเก้าโมงจะ
โอ้
เอาเอาไปเอามาเพิ่นว่านางเพิ่นว่าสิไปเพ้นเลยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หนึ่งข้าวแล้ว ไว้ไว้ ไว้งานแล้วเหรอ ตักข้าวได้
ได้อะไรกินผู้สาว
โทษใคร
โทษครับเจ้าคือเฮ็ดเสียงนั่น
เอาแหละ เจ้าแล้วแล้วพาเขาเอาเสียงโอ้ย
ขี่รถไกลมาจังอันเจ้าร้อยเจ้าเพิ่นเอิ้นถามอีหยังมาหาลากันเก็บดอกไม้เขาอยู่แถวอันข้างทาง
ว่าไม่ด้วย แม่นบอก
หญิงแก่ก็ไม่มาค่ะหญิงแก่ก็เออฮะ
มาแล้วกินข้าว
ท้องเสียอยู่หั่นล่ะค่ะ
เอา
นางเป็นอะไรของนางโรคสลาสะเล
ท้องหาบ่เห็นอีกเลย ค่ะสงสัยนางขาดยานานค่ะนางก็เลยเป็นเยี่ยงนาน
ไม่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 มันเป็นกับสุขภาพของมันนั่นแหละ
ก็นั่นแหละกับสุขภาพของมันนั่นแหละสงสัยมันขาดยานานมันก็เลย
กินข้าวบอก
กินแล้วฉันกินข้าวกับมะขามเปียก
เอา
ฉันอุตส่าห์นึกว่าเธอจะไปจะไปแต่เช้า
โอ้ยไปแต่เช้ายังบ่ทันแล้วไปตอนเจ็ดโมงเขาก็เพื่อนยังสั่งเขาอยู่
เดี๋ยวมาแล้วนะนางนะเฮ็ด อีหยังตื่มเฮ้ยตัวละสิไปเพนอุ้ยโทษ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 อ่ะ
เพลงเนี่ยพ่อเนี่ยซา
จะไปบ่นไปบ้าอีหยังไว้คะ
จ้า
เพื่อนได้ใช้กับบ้าบ่เว้นไม่แต่พูดบกแตะ
<laughs> เอาอันนี้แห้งก็
จะไปนำแก่บ่หรือบ่
อันนี้แห้งกับของแท้แต่ว่าหนอพลกกแต่
ไว้
ปู่นาง แล้วสิเฮ็ดอีหยังแน่อันนี้นะ
เห็ดฝาน
เฮ็ดว่าแล้วก็ของกิน โอ้ยก็บ่ได้บอกได้บ่กล่าวเนาะว่าสิอีหยังอียาก็ได้นะ
แล้วและปิ้งไปปิ้งไปแห้งเนี่ย
ปวดหัวอยู่นี่แหละเมื่อยเด้ สบายดีจ้ะค่ะ
อืม
ไปใส่น้ำเลย
หัวก็ท่านหวีหนาท่านล่างอยู่
อาหารอันนี้ฉันฉันเตรียมมาเบิดแล้วแหละมาเอาแต่น้ำน้ำไปเอาอยู่พุ่นก็ได้ตัวเนาะ
น้ำยัง
น้ำเฮาสิเฮ็ดโซโลน้ำนี่แหละใครชาวบ้านจะไปบ่
ไป
อ๋อ บ่แป๊บก็ไปใช่ไหม
ไปไม่ได้ไปค่ะ
เหรออำมาลาเป็นโซ่
ตอนนี้ไปรับคุณยาย
อ๋อเราขี่แมงกะไซไปใช่ไหม
yes หรือว่าจะเอาซาเล้งไปดีคะ
เออไปทางลัดนะเฮ้ยไปทางลัดบ่สิจื้อทางอยู่ว่าทางลัด
จากดิอย่ามาถามสิ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวหนูพาไปเอง
หาเฮ็ดเลาะไปบ่
ด้วย
แต่ว่าเฮ็ดปวกออกไปจากว่าสู่
แม่นบ่เฮ้ย
โอ้ยอยู่ตลาดปักส่งขนาดเฮ็ดออก
อืม มีทอดไก่มีของหวาน นักไปปลาเอาพัวเขาตะกี้นะบ่
อืม
<laughs> ก็บ่ได้
ผัว
บ่ซ้ำ
หาผัวไม่ได้ไปว่าผัวเขาอีพ่อ
<laughs>
บัดนี้คอยสิบ้าให้เจ้าบ่มีผัว
เอียก็ ไม่ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลเอาทุกวิธีทาง
เศร้าเลย
สวัสดีน้องเหมยค่ะ ไม่ได้เลขก็เอาด้วยกลจนชกท้องเอาก็ยังบ่ได้วันเอ้ยโพดโพควรพิจารณาตัวเองได้แล้ว
ขนาดเขาอุ้ม ขนาดเขาอุ้มเขาอุ้มไปป่าเขายังป่า โอ้ยไปอีตดน่ะ
แต่เลือดตดเนาะ อุกอ่างทางใจเด้พี่น้องก้องไก่เอ้ย
อืมว่าไป
อันน้ำดอกไม้ก็มาลักเอากับบ่พิษที่เนาะเฮ้ยในหมองเครื่องกับเจนี่ฉันว่าสิซื้อน้ำแดง ไปซื้ออยู่บ้านอัน
ปวดไปหาหลัก
นี่นี่ก็ได้ด้วยเออได้ได้
นะบะ
น้ำแดงฉันจะเก้าขวดก็พอมั้ง เธอบะอะไรบ้างล่ะทำไมเยอะแยะ
มาชิมเป็ดเลยนะ
สกบานี่แหละอาหารหวานข้าวนี่แหละ
ฉันคือว่าฉันบ่ได้บาฉันแก้แล้วเลย
ของหวานเก้าอย่างคันมักเบง
คันเบงได้หรือเปล่าจ๊ะ
แล้วก็น่าจะเป็นต้นนะเดาๆอันนั้นเนี่ย
เจ้าเบิ่งไงนะ
ทำไมต้องใช้คำว่าเดา แล้วคันมักเบงน่ะได้หรือเปล่าสัน
เอาขี่หมอซะมัน
บ่เท้า คันมักเบงได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้แล้ว ไปมาปักกัน
มันมีมือจะแห้ง โอ้ยเราอยากกินปิ่งปลาเลย
พ้นกับบ่ตกเนาะสู้กับโพดเมื่อวานเนี่ยมืดอ้อมแอวอ้อมข้างอยู่กับบ่ตก
แม่นบ่บ้านเจ้าก็บ่ตกบ่
บ่ตีตกนะคะผู้เลย
เอาถุงมาเนี่ยใส่ปีกไก่นี่
จักเลยบ้านอิหยังบ่ไปแน่
เนื้อถุง
โอ้ย
แถวบ้านนาดูอุดมไซน่ะตกได้
แน่ มันพัดขามไปเนาะใดคะ
ค่อยขึ้นไปแอนปักซองแต่ว่าอันบ้านนาดูแล้วก็บ้านอุดมไซแต่ว่าฮอดหัวบ้านนาอุดมไซน่ะบ่มีไงงง
อ๋อ
แบบตกเป็นงอนเป็นงอน
โหแบบว่ามันมืดมาแล้วมัน ฝนน่ะตกน่ะมันอันมันบ่ไปใช้จักเทื่อมันตกอยู่ไสมันก็ตกอยู่หั่นคือจังว่า
ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
คือจังฟ้ามืดทางบ้านให้เจ้าบ่ตกที่ได้
ส่งตัวนี้คือสิมากแห้งเนาะ
อย่าว่านะตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ได้ซัก
คืนกูหาส่งไม่ใส่ก็ไม่ใส่
เนาะ ตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ได้ซักเลยเหรอวะ
บ้า
อะไร ฟ้ามืด
นางมักแห้งเฮ้ย
ร้อยเอาเขาไปเอาทงแล้ว
ระวังเด้อภาคใต้นะระวังมันออกเด้อ
ไปไหวใช่ในโท
เออ
จะซุกบ่ซุกกินรถเนี่ยพ่อเอ้ยกินสันรถ
<laughs> ไปเพี้ยนแบบว่าสิบ่เอาข่าวไหมเข้ามาได้เออมันสิเป็นเพนบ่คะ
เก้าโมงจังเหนิงพอดี
ฉันว่าเสียข้าวสารไป
อ๋อเอาเป็นสอบได้ขั้นข่าวสารแหละ เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นยังปฏิบัติธรรมอยู่บ่
เพิ่น เพิ่นมากินดี สันเองเพิ่น
นี่เราจะไปวัดกันนะคะผีสองผีจะไปเข้าวัดกันค่ะอันพ่อลาบ่ไปบ่มันโดยนัดนางบ่เมื่อวันอะไรให้นางมาลัด
ไปวัด บ่ได้เอาตลับเมตรไปบ่
อีหยังแต่ละอ๋อ
ใครเฮ็ดนะนะ
บ่บ่ได้เอาตลับเม็ดยากเอามาลาลักวัดเอง <laughs> นางเอาตู้นางวัดหรอก
ทำไงหัวลงน้ำมันมียังบ่ได้สีเลยนะมาละ
มามามาเสียมาสีกซอยหน้าสวยพึ่งวึ่งอยู่แท้
อืมหน้าสวยพึ่งมึง
อืมขนาดหน้าสดได้นี่นะ
ยังบาดวะติ
ยังคืองามแต่บานเพอเวอร์อยู่คือเฮ็ดละโงก <laughs> หน้าเจ้าวะนะ
คือ
เออน่าจะก็เฮ็ดนั่นนี่นะจะเฮ็ดเป็นเนาะ
นี่อุ้ยมาไหมลูก
อืมเจ้าคือแสนฮู้แท้
เสียหนูเป็นหมา โอ๊ยอยู่เชื่อกันมาหาหลอกด่ากัน
ผู้บ้าได้ข่อยย่องเจ้าได้นี่นะเออ
อืมโยงแล้วเนี่ย
เออนะเออคันเจ้าบ่เฮ็ด
นี่ไง
คันเจ้าบ่เฮ็ดให้เบิ่งข้อยบ่ได้ฮู้เด้อนั่นเด้นะ
อุ้ยมันอุ้ย อุ้ยมันเละโผดเลยนะเนาะ
เอามีดแล้วนะมือเด้อมือเด้อ
เสียบเข้าไปกับมือตัวนี้ไม่เป็นขานะ
มือหรือขาหน้านะ
<laughs> โอ้ยเลยเนาะ
ยิงลอยมานอนบ้านบ่
เจ้า
เห็นนางจากนางเอิ้นถามยังบ่ได้ยิน
เห็ดงาเห็ดสามันบ่
อยู่เออเฮ้ยแนวนี้ละวะจ้าเพนสิมาแกะเทื่อละเม็ดเนาะนางโอ้ยนอ
อืม
นี่เขาจะแสนลูกของแท้
นี่
มันก็แล้วไวละวะ
ใครก็
อุตส่าห์อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเลยว่าซุบ่สิไป
ใครก็คนนั่งเบิ่งอะไรนะ
เอาก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
บ่อยากได้
โอ้
นี่ มีอีกไหมหางหมากสี่เดือนนะมันเห็ดได้นะต้องเห็ดดอกเสียเวลาเวลา
เออนะแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินนั่นเด้
อื มป่าละครเมืองพญานาค
เราจะไปขอหวยกันวันนี้
พญานาคที่จะไปอยู่ใน
กูเอาทูบเลขไปเลยเด้อมือวานนี่ฮะนะเนาะสื่อสามสองออกสองสาม
ด้วย ภัตตาคารหวานหา อันข้างล่างนะ
โอ้ยงูกูว่านไง
อยากสักตาย
งูในใส
งูเขาเฮือนเอาบริเบิ่งหดคลิป
งูพันกันมาเงิน
เออเลขนาคนั่นเออเห็นอยู่
ไปซื้อสองสาม
เจ้าสื่อสามสอง
ไปสามสองตัวละสาม
ออกสองค่ะ
สื่อสองสามออก
พัน
กะนาคกะงูตัวใหญ่มันก็ชื่อเป็นนาคก็ได้เก้าศูนย์ก็
แล้วก็ออกสองสาม
ออกสองสามหกสามมันเป็นเด็กลิงติ
ออก ข้างล่างเล็กลิงแต่ว่าอันนั้นน่ะออกเลขนาคสองเก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์น่ะนะ
มันออกกลับเนาะเสียดายดี
โอ้ให้โชคป่านนั้นงูนะงูอย่างหั่นนะ
กูไม่สอย
มันพันกันสามตัว
มันเชิงกันตายแล้วอีนี่สงสัยมึงจะมีโชคนะมึงจะเออ
คันโซกพัวนะบอกเอาเลยเนาะมาละ
<laughs> นางวันว่า
อืมเดี๋ยวคอยเสีย
วัน วันจะเอาเอง
ไม่ใช่เดี๋ยวคอยสิไปบาร์
<laughs> บ้าบ่ให้มีอำมาลาเลยผัว
อืม
เออ
บ่ให้มีคนมากอมาแกะผม
บ่ให้มีผู้ชายเข้ามาวุ่นวายในชีวิต
yes เธอต้องเลี้ยงหนูอย่างเดียว
<laughs> เธอต้องเลี้ยงหลานอย่างเดียวห้ามเอาผู้ชายมาเลี้ยง
เลี้ยงเขาอย่างเดียว
นับตั้งแต่วันนี้เป็นใต้ปนเธอห้ามเอาผู้ชายมาเลี้ยง
เป็นไตปนโอ้ยบอกภาษาปิ่นทองมานะ
เป็นต้นไปไง
ต้นปะ
เอาแม่ร้อยหอยแม่เงินเนี่ยนาทงมันเอาไปหาผ้านาสอใช่ลูก
หอยเงินด้วยเหรออ๋อนางเฮ็ดต้นด้วยเนาะ
นี่
โอ้ฟาดบอก
อันนี้ของหนู
ก็เดี๋ยวว่า
นึกว่า <laughs> นึกว่าเอาแบงค์พันใส่
ใช่ได้ยุพันกี่
เฮ้ยลาบหมูนั่นเนาะ
ก็แล้วแต่โพจะไปเพลนะคะ
ไม่ต้องลาบดอกมันบูดง่าย
บ่
เอาน้ำเหนียวไปเก็บไว้สำบายอุ้ยช่างเฮ็ดทำแล้ว
เออเป็นเอาไปทหารแห่ง
ญี่ปุ่นเขาก็เฮ็ดอยู่แม่นบ่
แม่นเพิ่นไปบินบาท
ญี่ปุ่นเขาก็มี
ตอนนี้เพิ่น
น้ำเช้ามายังกับเฮ็ดเฮ็ดอืมเก้าโมงครึ่งน่ะไปนะพอดีเก้าโมงหนึ่งเขาแล้วก็แล้วก็ไป
รถกัน
เก้าโมงนะครับ
แสดงว่าเราหูไปแล้ว
สิบเอ็ดโมงผู้แต่งมาเขา
ป้าผัดไอของหวานนี่
บ่ฮู้จังใดเนาะเคยไปบวชมาก่อน
รวมมิตร
เก้าอย่างเลย
เออ
คอยนี่ไปเลาะสื่อจากหัวปิ่น เมื่อวานในตลาดเขาปิดเบิด
ตลาดอยู่ไส
ตลาดปากซองไปค่ำไปกับ
ปากซองนะ
แต่ว่าน้ำเสื่อมบ่ได้เอาแต่ว่าเนี่ย
บวี โน่ก็มันต้องเฮ็ดน้ำเองไง
วันนี้ก็มานั่งเป็นกำลังใจให้น้องวันซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เห็นบ่โอ้คัน
เนี่ยบัดไปเฮาเฮาบ่ได้แง่ใส่บ่
ยังไง
เพื่อเพิ่นจะกินเพื่อเพิ่นอยากสั่งใส่
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็บ่ได้อิหยัง
เจ้าก็บ่ต้องผสมเบิดเถอะ
ได้แต่ใบคันทรสและกระเทียมฉันถือมาเพื่อเธอแหละเด้อ
เพิ่นบ่เลือกมาก โอ้ย
อันนี้ก็ถือมาเพื่อแล้ว
เขาสิไปหาซื้อถูกเหล็กบ่อยู่ไสมีน่ะ
ห้องอำมาลาบ่ล่ะบ่
มาแล้วบ่แล้ว
เบิดแล้ว
คือบัดเดียวซ้
สิถ่าเฮ็ดแล้วเพราะว่าจังสิไปอาบน้ำนะพี่นางเร็ว
โอ้ยแปดโมงยังไปเฮ็ดแล้วมาฮอด
โอ้ยเพื่อนนางสิเฮ็ดเพศนางเพื่อสิงามนางต้องงามนะคะ
ห้อยต้นแล้วจังไปนะเออใส่เงินไป
ภาคใต้เด้อระวังเด้อเขาบ่อยากเห็น
<laughs> ผักได้
ใส่เบิดแล้วเนี่ย
เลี้ยวไปแบบ
เดี๋ยว
คือว่าถุงเก่ามาถุงใหม่อยู่ไส
เลือบตาไปแบบนั้นบ่ได้ไปตั้ง
เอามันมีอันใหม่อยู่เลือกเอาดูไหมเอาเข้าไปอยู่ในสายเดี๋ยวมันอยู่ในเทิงเลยเดี๋ยว
ถุงใหม่ในถุงอีหอยนะอันเด้
ไปเบิ่งดูเลย
ก็ก็บ่ได้ตั้งใจเบิ่งดอกว่าข้อยเหลือบตาไปประเทศเหลื่อมเมาๆอยู่
เจ้าบนทำเมียนเครื่องมาก่อน มันมีเป็นอืมมันเป็นธงยางแบบหูหิวนะเด็กเลยพับไว้อยู่เลือกออกแล้วก็มีเข็มขัดนำนะฮะนะ
อยู่ไส
ในห้องเก็บเครื่อง
โอ
บ้านมัน้
ย
เจ็บแล้วนะงี้
แล้วหน้าเธอน่ะได้กี่ไหและดำน่ะ
ใกล้จะเข่งแล้ว
เหรอ
ใช่ เมื่อวานนี้ก็ดำไปสามให้
เอาคือมีน้ำดำ
ก็นาลองน้ำนะ
หน้าลองน้ำเธอทำไมไม่สูบน้ำตรงนี้ใส่คือว่าปล่อยปลาเหรอ
<laughs> มันก็มีน้ำไม่ได้ใส่โรดี้ซอยใส่กาก็พอเอาไปใส่ดำน้ำมันก็บ่พอใส่ก้าตัว
อ๋อ มันก็เบิดแล้วเนาะ ฝนก็ได้หากแต่ว่าวันนี้พี่น้องฝนฟ้าคะนองกระจายคือสีมาฮอดเฮาอยู่นะ
<laughs> เจ้าเป็นพยากรณ์อากาศบอ
เอ่อพยากรณ์อากาศอันฝนฟ้าคะนองกระจายไปทั่วภาคภูมิลาวอย่างก็ทั่วคะนอง <laughs> บางพื้นที่ก็ตกแห้งบางพื้นที่ก็บ่แห้งน้ำหงพอเจาะแจะปันนี้บ่
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ็ดให้เศร้าให้เศร้านาบ่ได้ดำให้ดำนา
สึก ก็ดีแล้วมันยังได้เศร้าเมื่อยยังได้พักผ่อน
อืม ส่วนทงนาทางอันบ้านเจ๊อำมาลานี่ยังแห้งเกินๆอยู่ก้อนขี้ไข่เท้าก้อนขี้ไข่ขาวมันลานอยู่แต่ว่าทางทงนาทางบ้านเจสีนี่มีสีเขียวขึ้นหลายแล้วเพราะว่าเพิ่นดำไปได้หลายเติบแล้ว
บ้านทางนี้นะทาดำทางน้ำหลังมูก็เลยยังบ่ได้ดับ
อืมดำล่าแต่ก็บ่ยากดอกเพิ่นใส่ข้าวดอแล้ว
อืม yes
พอนั้นเพิ่นก็ได้เกี่ยวก้อนหมู่แล้วเพิ่นก็เกี่ยวข้าวดอรอแฟนไปเลย
เกี่ยวกับรอแฟนเราบ่มีก็ยังว่าบ่ต้องรอไผแล้ว
<laughs> นางวันสิไปบาร์ค่ะบาร์น่ะบ่แม่นว่านางสิบาร์หาผู้หาผัวนางเอกนะคะบาร์บ่ให้ผู้ชายเข้ามาหาอำมาลาว่าซั่นให้เลี้ยง
yes
ให้เลี้ยงหลานวันคนเดียวว่าซั่นโพโท
เดี๋ยวฉันจะเป็นคำผ่านของอมราเอง
ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะติดตามผลละไปวัดนำกันตอนสวยๆเอาแบบคลิปนี้กะอ่าเก็บภาพบรรยากาศไว้สู่อันหนาอันยุ่มยื้อของน้องวันคนสวยนี่แหละค่ะ
หนาอันเยี่ยมยืด หนาเยี่ยมยืดว่ะอืม
กับ
นางอยู่เมืองบนในเข้าป่าจุฬายังบ่ส่งสบายดี
กับน้องเหมยนะคะไปแล้วค่ะสวัสด
ลา แล้วลาสบายดีเด้อค่ะเด้อ
ีจ้า ลาแล้วไม่รับนะ
โอ้ยมี
โอ้โหโอ้โห
บ่บอก
เป็นตาหน้ายาน
เป็นตาหนาย่านคือบอกว่าเป็นตาย่าน
บอกมันต้องต่อให้อันนี้
อืม